3 2 1 win เรียบร้อยครับ โอเค สวยงามครับ สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับกับช่อง Trader Hero by โค้ชเดชนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเดินทางมาท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องหาค่าเดินทางแล้วก็ค่ากินค่าอยู่ในการที่จะมาท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะมาเทรดนะครับด้วยเทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วเทคนิคนี้นะครับแต่วันนี้ผมจะเพิ่มส่วนของตัว indicator อีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้าไปเพื่อจะได้เป็นการเพิ่มความแม่นยำให้มากขึ้นนะครับแต่จะเป็นเทคนิคไหนเดี๋ยวเราลองมาติดตามกันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีบัญชี 8x นะครับผมแนะนำเลยนะครับให้สมัครนะครับโดยการคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อทำการสมัครผ่านลิงก์ที่กำหนดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการที่จะใช้ตัวของสัญญาณ AI ตัว1นาทีนะครับและจะได้เข้ากลุ่มเทคนิคลับด้วยเพื่อจะได้เข้าไปเรียนรู้กันนะครับเอาละครับเทคนิคที่ผมใช้ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำนะครับแต่ผมจะขอมาสอนและใช้ตัว indicator เพิ่มเติมอีกสักหนึ่งตัวเพื่อเพิ่มความแม่นยำวิธีการติดตั้งนะครับให้เราไปที่ตัวชี้วัดนะครับแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย moving average ตัวนี้กดเข้าไปนะครับช่วงเวลานะครับผมจะเปลี่ยนเป็น 25ซึ่งเป็นเส้นที่ผมใช้ประจำเลยแล้วก็ประเภทเป็น EMA แล้วก็สีความหนาเลือกอะไรก็ได้นะครับแต่ผมชอบสีขาวแล้วก็ความหนาสุดเลยนะครับแล้วก็กดเลือกใช้ได้เลยเราจะได้เส้นนี้ออกมาเดี๋ยวผมบอกวิธีการใช้ของเส้นนี้ก่อนเส้นนี้นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือถ้าหากตัวของแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้นเราจะเน้นหาจุดที่จะกดลงกันส่วนเวลาที่ตัวของเนื้อเทียนเนี่ยอยู่เหนือเส้นเราจะหาช่วงเวลาที่จังหวะดีๆในการกดขึ้นกันนะครับเพราะว่าสังเกตได้จากว่าเวลาตัวของแท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือเส้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเทรนขึ้นใช่ไหมครับถ้าเราเทรดลักษณะของการที่เราเทรดตามเทรนไปเนี่ยโอกาส win ของเราก็จะมากกว่าอยู่แล้วแล้วอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ล่างเส้นก็จะเป็นการเน้นกดลงนะครับ ก็เราเป็นการเทรดแบบตามเทรนด์เพราะฉะนั้นเรากดลงไปยังไงโอกาส win ของเราก็มากกว่าแต่วันนี้เราจะเพิ่มในส่วนของ indicator อีกตัวหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจกับเรานะครับให้ไปที่ตัวชี้วัดนะครับแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับตรงนี้พิมพ์ว่า para ก็ได้ครับเราจะใช้ตัวที่ชื่อว่า Parabolic SAR ตัวนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยหลังจากนั้นผมจะขอเปลี่ยนนะครับจากค่าแรกตรงนี้เนี่ยจาก 0.02 ให้เป็น 0.12 นะครับเพื่อให้เห็นความชัดเจนมากขึ้นของสัญญาณนะครับแล้วกดเลือกใช้ครับลักษณะการทำงานของตัว Parabolic SAR นะครับก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยก็คือถ้าหากว่าตัว Parabolic SAR อยู่ใต้กราฟนะครับแสดงว่ากราฟเนี่ยกำลังเป็นเทรนขึ้นอยู่และถ้าเกิดว่า Parabolic SAR อยู่เหนือกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของกราฟที่กำลังเป็นเทรนลงอยู่นะครับตัว Parabolic SAR นอกจากจะบอกเกี่ยวกับเทรนแล้วยังจะบอกถึงการกลับตัวของกราฟได้นะครับเช่นอย่างจุดนี้เห็นไหมครับว่า Parabolic SAR เนี่ยกำลังไหลลงมาเรื่อยๆและตัวของแท่งเทียนเนี่ยแท่งนี้นะครับมันมีการเคลื่อนที่ขึ้นสูงไปอย่างนี้นะครับแสดงว่าดูจากองศาของตัว Parabolic SAR แล้วเนี่ยจุดของมันจริงๆน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับแต่สังเกตไหมครับว่าพอ ตัวของแท่งเทียนมันขึ้นไปกลืนกิน Parabolic SAR เนี่ย Parabolic SAR เขาจะดีดตัวเองลงมาอยู่ข้างล่างครับเพื่อจะบอกให้รู้ว่าถึงจุดที่กำลังจะกลับตัวแล้วนะครับแล้วเราเห็นเลยครับว่า Parabolic SAR ถ้าเกิดว่ามันยังไปในทิศทางข้างล่างเรียงๆกันแบบนี้อยู่แสดงว่า เริ่มมีการเปลี่ยนจากเทรนลงก่อนหน้านี้เป็นเทรนขึ้นแล้วเป็นจุดที่เราจะเห็นถึงการกลับตัวของกราฟได้นะครับเราจะเอาจุดประมาณตรงนี้เอามาเข้าออเดอร์กันได้นะครับแล้ววิธีการเข้าออเดอร์ของเราจะเป็นยังไงนะครับเราจะหาจุดที่เข้าโดยลักษณะที่เป็นไปตามเทรนด์ของมันนะครับอย่างจุดนี้นะครับเราจะเห็นว่าตัวของแท่งเทียนเนี่ยมีการเด้งขึ้นไปแล้วกลับตัวลงมาแล้วนะครับพอกลับตัวลงมาตัว Parabolic SAR นะครับจากที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วจะเห็นว่ามันเป็นเทรนด์ขึ้นเริ่มมีการกลับตัวขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้เราเห็นแล้วว่าตัวของ Parabolic SAR เนี่ยอยู่ด้านบนมีโอกาสที่จะเริ่มเป็นเทรนด์ลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเห็นแท่งที่มีการกลับตัวอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเข้าได้ในแท่งต่อไปนะครับเพื่อจะกดตามลงมาได้นะครับเดี๋ยวเราลองไปหาตัวอย่างขึ้นกันดูอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างขึ้นจะเห็นได้ว่า Parabolic SAR เนี่ยครับลงมาแล้วนะครับเป็นเทรนด์ลงใช่ไหมแต่ทุกอย่างเนี่ยยังอยู่เหนือเส้นของ EMA 25 อยู่แต่สังเกตว่าจุดนี้เนี่ยจะมีการกลับตัวขึ้นไปและเห็นว่าพอถึงอันนี้เนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วที่ Parabolic SAR มีอยู่นะครับและพอจุดต่อไปเนี่ย Parabolic SAR โดนกลืนกินจนทำให้ตกลงมาข้างล่างครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดแท่งแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นการ confirm ครับว่ามันจะเป็นทิศทางขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เข้าในแท่งต่อไปแท่งนี้นะครับก็ทำให้ win ไปได้นะตัวอย่างต่อไปอย่างเช่นอันนี้เป็นเทรนลงอยู่แต่อยู่เหนือเส้นนะครับแล้วพออยู่เหนือเส้นเนี่ยมันลงมาชน EMA 25 เนี่ยโอกาสที่จะเด้งเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เราจะยังไม่เข้าทันทีให้เรารอในส่วนของ Parabolic SAR ให้มีการกลับตัวก่อนถึงแท่งนี้นะครับตัวแท่งเทียนเนี่ยมีจังหวะที่ขึ้นไปจนกลืนกิน Parabolic SAR นะครับเลยทำให้ Parabolic SAR เนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างหลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดแท่งแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เห็นว่ามันเกิดการ confirm แล้วนะครับเราก็ทำการเข้าไปแท่งต่อไปแต่อันนี้ก็ถือว่า win นะแต่ win แบบปริ่มๆนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่เทคนิคนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าหากว่ามันไม่ win นะครับในไม้ที่1เราจำเป็นจะต้องทำการทบไม้นะครับเต็มที่อีก2ไม้ก็คือทบเป็นไม้ที่2และถ้าไม่ win ทบเป็นไม้ที่3หลังจากนั้นแล้วถ้า win ก็คือจบถ้ายังไม่ win เราจะ cut loss นะครับเพื่อที่จะไม่เกิดการสูญเสียนะเราจะได้ตามคืนได้อย่างไม่ยากนะครับ
ข่าวดีนะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดกลุ่ม VIP แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาเรียนรู้ในการเทรดนะ สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อขอเข้ากลุ่มเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้กันก่อนนะครับและที่สำคัญเลยจะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าเรียนรู้กับโค้ชนะครับสัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า 10 รอบเลยนะครับโค้ชก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคต่างๆนะแล้วก็จะมีพื้นฐานด้วยตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึง advance เลยนะครับมือใหม่เนี่ยไม่ต้องกลัวสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าได้สมัครโบรกผ่านลิงก์ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับและเติมเงินในพอร์ตนะ 1,500 บาทขึ้นไปนะครับสามารถรับสิทธิประโยชน์ในการที่จะใช้ตัวสัญญาณ Predator 1 นาทีตัวนี้ได้เลยนะครับและที่มากไปกว่านั้นนะครับจะได้รับตัว Script Sniper Pro ด้วยอันนี้เฉพาะกลุ่มของ Hero เท่านั้นเลยนะครับและสิทธิประโยชน์สุดท้ายที่เราจะได้รับนะครับก็คือจะได้เข้ามา live trade พร้อมโค้ชนะครับคือพร้อมผมเองนะในวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับเวลา 3 ทุ่มนะอันนี้จะเป็นลิงก์เฉพาะของคนที่ใช้สัญญาณในกลุ่มของ Hero เท่านั้นเลยนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการเทรดจริงกันดูนะครับ โดยวันนี้นะครับผมตั้งเป้าหมายไว้สัก 2-3 ไม้แล้วกันนะครับ เพื่อหาเงินในส่วนของการเดินทางแล้วก็การกินอยู่เที่ยวนะครับให้ cover ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ เพราะวันนี้เป็นตลาด OTC ด้วยนะครับเป็นวันเสาร์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าจะทำได้หรือเปล่าเอาละครับผมมาเจอ USD BRL นะครับ อันนี้เป็น OTC นะครับทำท่าจะลงอยู่เดี๋ยวเราดูก่อนว่าแท่งนี้ตกลงแล้วมันลงมาเกินกินหรือเปล่า ถ้าลงมาเกินกิน เดี๋ยวเราจะเข้าในแท่งต่อไปนะครับ ถ้าลงมากิน Parabolic SAR เด้งขึ้นไปข้างบน ผมจะเข้าที่ 2,000 บาท ดูแล้ว Parabolic SAR น่าจะเด้งนะครับ ถ้าตัวกราฟไม่ดีดขึ้นไปแล้ว ผมจะกดลงที่ 1 วินาทีสุดท้าย เพื่อที่จะเล่นในแท่งต่อไป เอาละครับ ผมเข้าแล้วนะครับ ที่ผมเข้านะครับ เพราะว่าตัวเนื้อเทียนปิดอยู่ใต้เส้น EMA 25 และตัว Parabolic SAR ดีดขึ้นไปอยู่ข้างบน คราวนี้เราก็ลุ้นกันครับว่าจะลงมาปิดด้านล่างได้อย่างสวยงามหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าไม่ปิดก็ให้เราทำการทบไม้ตามระบบ ตอนนี้เหลืออีก 30 กว่าวิครับ แต่โดยปกติแล้วถ้าหากเข้าตามเทคนิคนี้นะครับ โอกาส win จะสูงมาก ส่วนมากแล้วก็น่าจะ win นะ โอ้โห ไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะครับ win ไปเลย นั่นแหละ 5 4 3 2 1 เรียบร้อย ได้ไปแล้วครับ สวยงามมากไม้แรก 1,764.90 บาทนะครับ เราได้ไปแล้ว 1 ไม้ เดี๋ยวลองหาอีกสักไม้หนึ่งครับ ผมเจอนะครับ SOL USD นะครับ ตอนนี้ทำท่าจะกลืนกินตัวของจุดไข่ปลาแล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังเป็นอย่างนี้อยู่ผมจะกดขึ้นนะครับ เหลืออีก 20 วินาที รอลุ้นกันครับ ขอให้ตัวเนื้อเทียนนะครับ ปิดอยู่เหนือเส้น EMA 15 และกลืนกินตัว Parabolic SAR ด้วยจะถือว่าสวยงามมากแล้วน่าเข้านะครับ ตอนนี้เหลืออีก 4 3 2 1ไม่ได้นะครับเด้งนะครับ แต่ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะรอให้แท่งเทียนอันต่อไปเนี่ยขึ้นมาปิดอยู่เหนือก่อน แล้วผมจะเข้าในแท่งต่อไปนะครับ เพราะผมต้องการแท่งที่อยู่เหนือ EMA 15 จริงๆนะครับ เพื่อเป็นการ confirm นะ เราจะไม่รีบนะครับ แท่งแรกมันอยู่ต่ำกว่า เราจะไม่เข้านะครับ รอดูว่าแท่งต่อไปมันเป็นไปตามแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นไปตามนั้นเราจะเข้ากันนะครับ ดูท่าจะไม่ได้นะครับตัดไปนะครับเอาละครับ เรามาอีกคู่นึงครับ USD BRL อีกแล้วนะครับ เรามาดูว่าตัวนี้จะกลืนกินแล้วขึ้นไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่เหนือเส้น EMA 15 และทำท่าจะกลืนกินอยู่เหลืออีก 10 วินาทีนะครับเดี๋ยวผมจะกดขึ้นถ้ายังอยู่ในลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ 3 2 1 ไปครับ กดขึ้นครับ โอเค เรามาลุ้นกันครับว่าจะไปที่ทางไหนนะ ถ้าไม่ win เราก็แค่ทบไม้ครับ ตอนนี้นะครับ SOL USD นะครับทำท่าขึ้นมานะครับ อยู่เหนือเส้น EMA 15 นะ เดี๋ยวเราจะทำการกดขึ้นในแท่งนี้นะครับ ดูว่าจะ win หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ดูแล้วมี volume ดีมาก 3 2 1 win เรียบร้อยครับ โอเค สวยงามครับ 1,768.13 นะครับสำหรับคู่ USD BRL นะครับ และผมมีเข้าไปอีกนะครับ SOL USD นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะ ผมกดขึ้นตามอีกคู่นะครับ เป็นคู่ที่ 3 นะ มันมาติดๆกันนะครับ เลยแบบเอามาเลย 2 คู่นะ คู่เมื่อกี้ USD BRL นะครับ win ไปไม้ที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ อีก 10 วิครับ ขอให้ win ไปเลยนะครับ คู่นี้ 7 6 5 4 3 2 1 โอ้โห win อีกแล้วครับ สวยงามมาก โอ้โห วันนี้ win ไปแบบไม้หนึ่งอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทบไม้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก วันนี้รวมกัน 3 ไม้นะครับ เรากำไรไปอยู่ที่ นี่เลย 5,302.23 นะครับ โอ้โห ถือว่าทำงานแป๊บเดียวนะ อันนี้ผมอัดคลิปมานี่น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถที่จะทำกำไรได้ในส่วนนี้นะครับ 3 ไม้กำไรไป 5,000 กว่าเนี่ย ก็ถือว่าคุมเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ ส่วนหนึ่งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจแล้วกันนะครับ อยากจะลองศึกษานะครับ การเทรดแบบนี้ หรือการเทรดแบบรูปแบบนี้ ซึ่งยังไม่เคยเห็นไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเทรดแบบ binary option นะครับ เป็นการเทรดแค่เราคาดเดาครับว่ากดขึ้นหรือกดลง ถ้าเราคาดเดาถูก เราก็ได้กำไรส่วนนี้ไปครับ แต่ถ้าเราคาดเดาผิด เราก็เสียส่วนนี้ไปเหมือนกัน การที่เราจะคาดเดาได้นะครับ จะต้องมีเครื่องมือที่ดี มีความรู้เทคนิคในการเทรดนะครับตรงนี้ก็อยากให้ศึกษากัน หรือจะเอาเทคนิคที่ผมสอนในวันนี้เนี่ยไปใช้งานดูก็ได้ ไปลองฝึกหัดดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ นอกจากตัวของ indicator ในการใช้ตัวนี้แล้ว ทางเราจะมีตัวของสัญญาณ AI นะครับ ซึ่งจะเป็นสัญญาณตัว 1 นาที ตัวนี้จะเป็นสัญญาณที่มีเสียงดังนะครับ ติ้งติ้งนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่มีความสามารถที่จะเตือนเรานะครับ ว่าถึงจุดที่จะเข้าได้แล้ว ให้เราทำการกดเข้าได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอหรือเฝ้ากราฟเลย แล้วก็ใช้เทคนิคอย่างอื่นในการคัดกรองเพิ่มเติมเข้าไปอีก ทำให้ win rate มันสูงขึ้น ตรงส่วนนี้นะครับก็อยากให้ไปลองใช้กันดูนะครับ และใครนะครับที่เข้ามาในการที่จะเข้ามาเรียนศึกษาเรียนรู้ แล้วใช้ตัวสัญญาณตัวนี้ สัญญาณ AI ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะได้เข้าสู่ห้องเทคนิคลับด้วยนะครับ ซึ่งจะมีโค้ชคอยสอนนะทั้งหมด 7 วันเลยนะครับ ผมเองก็สอนอยู่ในวันพุธนะครับตอน 4 ทุ่มนะ เดี๋ยวไปเจอกันได้เลยนะครับ ก็มีการเรียนการสอนนี้ทุกวันผ่านซูมนะครับ ให้ไปศึกษา แล้วก็มีเพื่อนๆ ทั้งมือเก่ามือใหม่นะครับ เทรดอยู่ในวงการนี้ก็ได้เจอกันตลอดพูดคุยกันได้ตลอดเวลานะครับ ใครที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ อย่าให้พลาดโอกาสดีอย่างนี้แล้วกันนะ ไม่ต้องไปลงทุนทำอย่างอื่นแล้วครับ ลอง ศึกษาเรื่องนี้ให้โอเค ให้ชำนาญ และเราลองมาลุยกันกับตลาดนี้ดู ว่าเราเข้ากับตลาดนี้ได้หรือเปล่า ถ้าอยู่ได้ผมรับรองเลยว่าโอเค สบายแน่นอน และถ้าเกิดใครนะครับถูกใจวิดีโอคลิปนี้ หรืออยากจะสนับสนุนกันนะครับ ก็ให้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับในวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
แพ้โชคชะตา Trader Hero ล้มอีกกี่ครั้งก็ยังยืนด้วยศรัทธา